เสนอรัฐบาลแจกเงินแบบใหม่ เงินในบัญชีมีไม่ถึง หนึ่งแสน บาท รับเงินได้ทันที ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในตอนนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะแม้ว่ารัฐบาลและทีมงานเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังคงมีคนไทยมากมายอีกหลายล้านคนที่ประสบปัญหา หรือไม่ได้รับเงินเยียวยาที่พวกเขาควรจะได้รับ อย่างไรก็ตามล่าสุด คุณเทพไทย เสนพงศ์ สส นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เสนอแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นายเทพไทยเสนพงศ์ สส นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลว่า ถ้าดูจากตัวเลขนะครับ จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนทางกระทรวงการคลัง ต้องคัดกรองและแยกแยะ ออกเป็นแต่ละประเภทตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ ให้เหลือเพียง เก้า ล้านคน แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนด ประเภทผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายคนหลายอาชีพที่ตกหล่นไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบ จึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าว เช่น กลุ่มคนที่ขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกัน เกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับรัฐบาลนั้นเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน สิบหก ล้านคน ย่อมเกิดความไม่พอใจรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงคืนความเป็นธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถาม และอธิบายเหตุผลให้เป็นที่พอใจได้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและเลือกปฏิบัติของกลุ่มอาชีพบางอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้กับภาครัฐ ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยไม่เลือกสาขาอาชีพ แต่จะเน้นถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับคนไทยทุกคน เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือน ซึ่งจะใช้เงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพตัวเอง สอง เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเงินเก็บไม่มากพอ ที่จะดำรงชีวิตในระยะเวลา หก เดือน สาม เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีธนาคารเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บสำหรับการเลี้ยงชีพและไม่มีรายได้เหลือพอที่จะเก็บในธนาคารได้ ถ้าหากรัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ สาม ข้อนี้ และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไข รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้นั้นได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติให้เสียเวลาของราชการ เพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยการตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร์และบัญชีเงินฝาก กับธนาคารต่างๆภายในประเทศที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะมีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องข้อมูลคุณสมบัติความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากจะเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแปลงวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าเห็นด้วยกับการสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้อย่างเต็มที่
ทนายดังแนะนำประชาชนที่โดน เอ ไอ นั้นตัดสินอาชีพพลาด สามารถฟ้องกระทรวงการคลังนำเข้าข้อมูลเท็จได้ จากกรณีที่มีเหตุการณ์ประชาชนจำนวนมาก ร้องเรียนว่าถูกระบบ เอ ไอ ของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตัดสิทธิ์โดยแจ้งว่าเป็นเกษตรกร เป็นนักศึกษา ทั้งที่ตนเองนั้นทำอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระ ทำให้หลายๆคนนั้นถูกตัดสิทธิ์แบบงงๆ โดยทางด้านกระทรวงการคลังได้อนุญาตให้คนเหล่านี้เตรียมตัวยื่นอุทธรณ์ลงทะเบียนใหม่ได้ หลังจากการตรวจสอบลงทะเบียนทั้งหมดสิ้นสุดแล้วในรอบแรก ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนหลายๆคนถึงกับไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้แนะนำหากโดนแบบนี้ผ่านทางรายการวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ว่า เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่รัฐบาลนั้นกู้มา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เพื่อลดทอนความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศไทย และไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังคิดได้อย่างไรที่ให้ เอ ไอ มาตรวจสอบ และได้แนะนำว่าหาก หากว่าคนที่ลงทะเบียนถูกขึ้นชื่อว่าเป็นชาวนาเป็นเกษตรกร ทั้งที่ไม่ได้เป็นแสดงว่า หลวงทำข้อมูลผิด ก็เท่ากับว่าต้องรับผิดชอบพรบคอม เนื่องจากในช่วงแรกของ ทางด้านโฆษก สบค บอกเองว่า ลงข้อมูลเท็จจะโดนดำเนินคดี และทำไมกระทรวงการคลังลงข้อมูลเท็จ ถึงจะไม่โดนได้ยังไง ทางด้านของทนายรณรงค์นะครับ ยังได้กล่าวอีกว่า เชื่ออย่างหนึ่งว่ากระบวนการตัวนี้พอเสร็จ ถ้าไม่มีพรกฉุกเฉิน ผมบอกเลยว่ากระทรวงการคลังโดนฟ้องแหลกอย่างแน่นอน ยืนยันแล้ว สิบ อาชีพนี้ ล่าสุดไม่ต้องรอรับเงิน ห้าพัน บาท โฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าสำหรับกลุ่มคนที่หมดสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ไม่ต้องรอรับเงิน ห้าพัน บาท ถูกแบ่งออกเป็น สิบ กลุ่มด้วยกันนะครับ ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ยังไม่เข้าสู่วัยทำงานนะครับ ไม่ใช่แรงงาน สอง คนที่ว่างงานอยู่แล้ว ไม่ใช่กลุ่มแรงงาน ลูกจ้างหรืออาชีพอิสระที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เช่น ถูกเลิกจ้าง ถูกลดเงินเดือน หรือสถานประกอบการถูกปิด กลุ่มที่สาม ผู้รับบำนาญ เนื่องจากยังได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มที่สี่ ข้าราชการ เพราะว่ายังมีงานทำ และได้ รับเงินเดือนตามปกติ กลุ่มที่ห้า ผู้ได้รับเงินชดเชยจากการว่างงานจากประกันสังคม กลุ่มที่หก นักเรียนนักศึกษา เนื่องจากเรียนหนังสือเป็นหลัก ไม่ใช่กลุ่มแรงงาน ลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระ หากมีหนี้กยศ จะได้รับการหักหนี้หลายล้านคน กลุ่มที่เจ็ด เกษตรกร เนื่องจากรัฐบาลได้หารือให้มีความช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระยะที่สามอยู่แล้ว กลุ่มที่แปด ผู้ค้าขายออนไลน์ เนื่องจากการขนส่งยังดำเนินการไปได้ แม้ว่ายอดขายจะตกต่ำลง ถือว่าเป็นไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลก กลุ่มที่เก้า คนงานก่อสร้าง เนื่องจากเป็นกลุ่มอาชีพที่ยังดำเนินการต่อไปได้ การก่อสร้างยังไม่ถูกระงับ และกลุ่มที่สิบ โปรแกรมเมอร์ เนื่องจากอาชีพนี้ยังมีความยืดหยุ่นในการทำงาน ที่ใดก็ได้ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด สิบเก้า ทั้งนี้นะครับ ผู้ที่ ไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้นะครับ แต่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว สามารถกดยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันได้เช่นกันครับ